เนี่ยค่ะ เขาจะมีเป็นเหมือนเง่าอยู่ใต้ดินนะ แล้วก็อันนี้เขามีอยู่สองหัวสองเง่าแล้ว ซึ่ง เราสามารถแยกเขาออกได้เลย แบบง่ายๆเลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม สวัสดีจ้า คลิปนี้มนาจะชวนเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นไม้อีกแล้วนะ ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือต้นพญาเศวตนะคะ เป็นไม้ในตระกูลบอนนะคะ วันนี้มนาก็เห็นเขาแตกกอออกมา ก็เลยจะมาขยายพันธุ์เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์พญาเศวตกันในคลิปนี้เลยนะคะ ว่ามนามีวิธีการขยายพันธุ์น้องเขายังไงนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน รับชมคลิปมนาในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ป่ะ เราไปชมกันดีกว่าจ้า พญาเศวตนะคะ เขาเป็นไม้ใบที่มีลักษณะลายใบที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ พื้นใบก็จะเป็นสีเขียวนะ มีลายใบเป็นสีขาวนะคะ ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็เขาเป็นไม้ที่สมมุติว่าเราเลี้ยงเอาไว้แล้ว เขาก็ ทิ้งใบไปหมดเลย ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวถ้า เขาฟื้นตัวดีแล้วเนี่ย เขาก็จะแทง ใบยอดใหม่ออกมาให้เรานะคะ แต่วันนี้มนาเห็นเขาแตกกอออกมา มนาก็เลยจะมาขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกกอนะคะ ของต้นพญาเศวตนะ เดี๋ยวเรารื้อกระถางเขาก่อนเลยดีกว่านะคะ หลังจากรื้อกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวมนาจะดูว่ามนาจะแยก หัวแยกหน่อเขายังไงดีนะ จริงๆแล้วต้นเขาอะเขาจะมี ตัวเนี่ยค่ะ เขาจะมีเป็นเหมือนเง่าอยู่ใต้ดินนะ แล้วก็อันนี้เขามีอยู่สองหัวสองเง่าแล้ว ซึ่ง เราสามารถแยกเขาออกได้เลย แบบง่ายๆเลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาถูกแยกออกจากกันแบบง่ายดาย ใบนี้ไม่ค่อย หลุดออกมาแล้ว ไม่เป็นไร เอาออกไปเลยนะ จริงๆน้องต้นเล็กนี่ก็สามารถแล้วนะคะ หักแล้วด้วย เอาออกมาเลยก็ได้ค่ะ เท่ากับเราก็จะได้ เขามา1 2 แล้วก็3นะ หลังจากเราแยกร่างเขาออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมนาจะเริ่มเอาน้องเล็กลงกระถางก่อนนะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเวลาเราขยายกระถางเนี่ย มันเป็นการเพิ่ม ต้นไม้ให้กับเรา แล้วก็เรายังสามารถสร้างรายได้เสริมจากการขยายพันธุ์ต้นไม้ได้ด้วยนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถหารายได้จากการ ปลูกต้นไม้ได้ แล้วก็จากการที่เราขยายพันธุ์ต้นไม้ได้เลยนะ น้องเล็กเดี๋ยวนะมะนาวจะใช้กระถางนี้นะคะ เพราะว่า เขาจะได้มีความแบบ สวยงาม เหมาะสมกับตัวต้นเขา ก็เดี๋ยวใช้ไอตัว กาบมะพร้าวสับรองก้นไว้ก่อนนะ แล้วก็เอาดิน ปลูกใส่ลงไปนะคะ ก็เอาเขาวางไปเลย เดี๋ยวตอนที่เขาแข็งแรงดีอะค่ะ ตัวเหง้าเขาเนี่ย เขาก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกรากแบบนี้ ออกรากแล้วเวลาเขาจะแตกกอออกใหม่ เขาก็จะมีตัวหน่อออกมาแบบนี้ อย่างที่เมื่อกี้มะนาวแยกมา คือเขาก็จะค่อยๆขยายกอของเขาออกไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น1ต้นเล็กเนี่ย เขาจะได้เป็น หลายกอออกมา แล้วก็เขาก็จะเป็นต้นใหญ่ให้กับเราในอนาคตได้นะ อันนี้มันช่วยให้เขาโตเร็วด้วยวิธีการแยกกระถางอะค่ะ ต้นเล็กเสร็จแล้ว กระถางเล็ก เดี๋ยวไปโรยหิน โรย ตกแต่งหน่อยนะคะ ต้นนี้เราก็เอามาสร้างรายได้ขายได้แล้ว ต้นหนึ่งนะ ต้นถัดมานะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่เล็กกว่าเนาะ ดูจากกอแล้วเพราะว่า ต้นนี้เนี่ยเขาก็จะมีความแตกกอออกมา แตกหลอดใหม่ออกมา ส่วนต้นนี้เนี่ยมีอยู่4ใบมานะใช้กระถาง อันนี้ ตกแต่งกระถางไว้เลยพร้อมจำหน่ายไปเลยนะคะ เพราะว่า เวลาเราขยายต้นไม้เนี่ย ถ้าเขาแข็งแรงดีแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องมาขยายกระถางบ่อยๆนะ ถ้ามีเพื่อนๆหรือว่ามีลูกค้ามาทักมาถามซื้อเนี่ย เราก็สามารถส่งให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ อันนี้ เพื่อนๆเลือกกระถางตามความเหมาะสมกับต้นไม้เลยนะ โอเค ต้นที่2ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกระถางนะ ต้นที่3 ต้นนี้มะนาวจะเก็บไว้เป็นต้นแม่นะ มะนาวก็เลยจะใช้กระถางเป็นกระถางสีดำนะคะ แล้วก็ใหญ่หน่อยเพื่อที่ว่าเขาก็จะได้ แตกกอให้เรา เป็นแม่พันธุ์ให้เราอะค่ะ ในอนาคตนะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าต้นนี้เขาเคยจะแบบว่ากลับดาวไปครั้งหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาทิ้งใบหมดเลยอะค่ะ เรามะนาก็คิดว่าเขาน่าจะไม่เกิดมาให้แล้วอะ แล้วอยู่ๆเขาก็ค่อยๆ แตกยอดใหม่ขึ้นมาจากดินให้ ก็เลยหลังจากนั้นเลยก็เลยคิดว่าพอเราเห็นว่าตัวเขาเนี่ยเขาเป็นบอนใช่ไหมคะ ซึ่งบอนเนี่ยเขาก็จะมี เขาเรียกว่าความ ซึ่งบอนเนี่ยเขาก็จะแบบมีความผลัด ใบของเขาออกไป แล้วก็ พอเขาทิ้งใบไปหมดแล้วเนี่ย สักพักหนึ่งพอได้ฤดูที่เขาจะแตกใบเนี่ย เขาก็จะแตกใบออกมาใหม่ ซึ่งพญาเศวตก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เลี้ยงพญาเศวตแล้วเขามีอาการแบบว่าทิ้งใบไปหมดเลย เหลือแต่แบบว่าโคนต้นเหลือดินให้เราโชว์ดินเฉยๆ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะ ก็ดูแลเขาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหลอดใหม่แบบนี้ขึ้นมาให้เรานะ อันนี้ก็เท่ากับว่ามะนาวก็ได้3กระถางนะคะสำหรับต้นพญาเศวตนะคะ แต่ว่ามะนาวจะยังไม่ตกแต่งดินหรือว่าอะไรนะคะ รอให้เขาแข็งแรงดีก่อน แล้วก็ค่อยมาตกแต่งใช้หินหรือว่าอะไรโรยโคนต้นอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดกระถางให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ต้นพญาเศวตนะคะ เราก็ได้น้องมาทั้งหมด3ต้นนะ แต่ว่าเราจะเอาต้นนี้เก็บเอาไว้เป็นต้นแม่เพื่อที่จะรอขยายในโอกาสต่อไปนะคะ ส่วนอีก2ต้นเราก็มาตั้งราคาแล้วก็โพสต์ขายได้เลย อย่างต้นนี้ถ้าเราเอาไปโรยหินให้เรียบร้อยนะคะ ก็ลองตั้งราคาดูแล้วก็ไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆ เพื่อ เสนอขายต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ เท่ากับว่ามะนาวก็จะมี2กระถางนี้สำหรับการเอาไปเสนอขายแล้ว พญาเศวตนะคะ เพราะว่าทำไมต้นเล็กถึงขายได้สไตล์มินิมอลอะค่ะ อยู่คอนโดอยู่ห้องพักอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ย ต้นไม้ไซส์เล็กๆก็เหมาะกับการดูแลนะคะ ทุกต้นสามารถขายได้หมดเลย สร้างรายได้ให้เราได้ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมเทคนิคนี้นะคะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้มานาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีจ้า